สวัสดีค่ะทุกคน EP นี้จะเป็นอีกหนึ่งตอนนะคะ ที่อ้อมพามาดูโครงการทำเลดีๆ ราคาไม่แพง เอาใจผู้มีรายได้น้อยกัน ซึ่งวันนี้อ้อมพาทุกคนมาอยู่ที่สมุทรปราการกันค่ะ อย่างที่อ้อมบอกไปแล้วนะคะ ว่าโครงการนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่สมุทรปราการ ตัวโครงการชื่อเคหะชุมชนสมุทรปราการ 4 ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทสายเก่าเลยค่ะ สะดวกมากๆสำหรับผู้ที่ทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมบางปู หรือว่าผู้ที่คุ้นเคยกับทำเลบางปู บางพลี แพรกษา เทพารักษ์ แม้กระทั่งทำเลทองอย่างบางนาตราดก็ห่างออกไปแค่ 15 นาทีเท่านั้นค่ะ ด้วยความที่ติดถนนใหญ่ของเขาทำให้ค่อนข้างเดินทางง่าย ทะลุไปเชื่อมต่อถนนได้หลายเส้นทาง แถมห่างออกไปไม่ไกลยังมีรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่เปิดพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้ว ช่วยให้เดินทางเข้าเมืองได้สะดวกมากขึ้นไปอีกค่ะ และอย่าเพิ่งติติงกันนะคะทุกคนโครงการนี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยการเคหะแห่งชาติ ตามคอนเซปต์เดิมเลย คืออยากให้คนไทยสามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยในราคาที่จับต้องได้ เขาทำออกมาขายในราคาที่ไม่แพงจริง ๆ เลยค่ะ ซึ่งอาจจะไม่ถูกใจบางคน แต่อ้อมคิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสสำคัญในการเป็นเจ้าของบ้านให้กับใครอีกหลาย ๆ คนเลย ลักษณะของตัวอาคารที่นี่นะคะ ก็จะสูง 4 ชั้น ทุกตึกหน้าตาเหมือนกันหมด 1 ตึกเนี่ยจะมีประมาณ 48 ยูนิต และแน่นอนว่ามีห้องตัวอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาจะเป็นยังไงตามเข้าไปดูกันนะ ทาดา ทุกคนหน้าตาคุ้นๆไหมคะ ถ้าเกิดใครจำได้หน้าตาห้องที่เนี่ยจะคล้ายๆกับห้องที่ลาดกระบังเลย คือฟังก์ชันห้องจะคล้ายๆกันเลย เข้ามาปุ๊บทุกคนจะเจอกับโซน living ก่อน ห้องนี้นะคะ จะ sizing ประมาณ 32 ตารางเมตร ฟังก์ชันคือ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำและ 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 ห้องอเนกประสงค์ที่เขาพูดถึงก็คือโซน living ที่อ้อมเรียกบ่อยๆเนี่ยแหละทุกคน ซึ่งโซน living เนี่ยนะคะ ทุกคนจะทำเป็นอะไรก็ได้ อันนี้ห้องตัวอย่างเขาแต่งไว้ให้ตรงนี้ค่ะเป็นโซนกินข้าวโซนกินข้าวเขาวางไว้โต๊ะเล็กเหมือนเดิมเพราะว่าห้องประมาณ32ตารางเมตรเนี่ยเราจะมีสมาชิกในบ้านอยู่กันหลายคนไม่ได้เนาะ2คน3คนเงี้ยประมาณนี้กำลังดีโต๊ะกินข้าวประมาณนี้เอามาพอละพอดีละตรงนี้เราจะทำโต๊ะทำงานหรือเราจะทำเป็นโซน living สำหรับครอบครัวแบบไปใช้เวลาร่วมกันครอบครัวก็ได้อีกหนึ่งที่ที่เราสามารถทำเป็นโซน living ได้เพิ่มเติมหรือทำเป็นห้องกินข้าวได้เพิ่มเติมถ้าเป็นอ้อมนะอ้อมจะทำตรงนี้เป็นห้องทำงานของอ้อมเลยเป็นห้องทำงานส่วนตัวเลยแต่ว่าอันนี้เขาทำเป็นโซนแบบดูทีวีเนาะนั่งดูทีวีตึ๊ดตัดตึ๊ดตัดอะไรไปอ้อมว่าโทนสีที่เขาแต่งไว้ให้ดูมันน่ารักมากๆแต่ว่าอย่างที่อ้อมย้ำบ่อยๆนะทุกคนว่าทุกคนมาซื้อที่เนี่ยจริงๆทุกคนจะได้ห้องเปล่านะคะห้องเปล่าที่มีหน้าตาแบบนี้แต่ว่าไม่ได้เฟอร์นิเจอร์พวกนี้เนาะรอบนี้อ้อมมีเก็บภาพห้องเปล่าไว้ให้ทุกคนดูด้วยเนาะค่ะถัดมาตรงนี้เนาะถัดจากห้องอเนกประสงค์เราจะเจอกับห้องนอนก่อนเลยซึ่งก็หน้าตาคล้ายลาดกระบังอีกเหมือนเดิมเนาะ32ตารางเมตรทุกคนเข้ามาห้องนอนเขาทำไว้ค่อนข้างกว้างอย่างที่อ้อมบอกว่ามันสามารถอยู่ได้ประมาณ2คน3คนเป็นครอบครัวเล็กๆเตียงตรงนี้5ฟุต6ฟุตได้แต่ถ้าเป็นอ้อมเหมือนเดิมอ้อมจะวางเป็นเตียง2ชั้นถ้าเตียง2ชั้น2เตียงนี่อ้อมว่าอยู่ได้เป็นสมาชิก4คนก็ยังได้นี่นะทุกคนอันนี้คือเป็นโซนสำหรับทำตู้เสื้อผ้าเพราะว่าอ้อมมองว่าตรงนี้มันไม่ได้มีอะไรเหมาะสมเท่ากับทำตู้เสื้อผ้าอีกแล้วแต่ว่าตู้เสื้อผ้ามันสามารถขยายได้มากกว่าที่เขาวางไว้ให้ดูอีกนะคะตรงโต๊ะเครื่องแป้งมีเก้าอี้วางไว้ให้ดูด้วยเดี๋ยวคุณผู้หญิงสามารถแบบเก็บของมีวางโซนเก็บของได้อีกทางนี้ค่อนข้างกว้างขวางเหมือนกันค่ะก็ไม่ได้เล็กเนาะถ้าเทียบเป็นห้องชุดเทียบกับที่อื่นเนี่ยอันเนี้ยก็คือถือว่าค่อนข้างโอ่โถงพอสมควรทางนี้จะเจอกับห้องน้ำของที่นี่นะคะทุกคนเทียบไซซิ่งจากตัวอ้อมได้เลยนี่ตัวอ้อมประมาณนี้ มันก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่อะเนาะเรียกได้ว่าสมราคาดีกว่าแต่ว่าห้องน้ำของห้องตัวอย่างเนี่ยเขาแอบตกแต่งไว้ให้เป็นห้องน้ำสำหรับผู้สูงอายุคือมีราวจับมีอะไรแบบนี้เป็นตัวอย่างให้ดูว่าถ้าเกิดเรามีผู้สูงอายุในบ้านเนี่ยเราควรจะแต่งห้องน้ำแบบนี้อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของใครแต่ละคนเนาะมาทางนี้ก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนทุกห้องของการเคหะเขาจะทำระเบียงไว้ให้เสมอๆไว้สำหรับเป็นโซนซักล้างไว้สำหรับเป็นโซนล้างจานเป็นโซนอะไรพวกนี้มีการต่อท่อน้ำไว้ให้ทางนี้นะคะก็ไม่ได้เล็กค่ะทุกคนใหญ่พอสมควรอยู่หน้าตาของจริงจะเป็นยังไงทุกคนพิจารณาเอาจากห้องเปล่าที่อ้อมไปเก็บภาพไว้ให้ทุกคนดูได้เลยนะ เป็นยังไงคะทุกคนห้องไซส์กระทัดรัดเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกระทัดรัด ราคาเริ่มต้นเขาอยู่ที่ 550,000 บาทเท่านั้น ทุกคนถูกมากนะ ถ้าเกิดใครมีงบน้อยๆ และต้องการแบบห้องไซส์ประมาณนี้พอดีนึงอย่าลืมมาลองดูการเคหะกันได้นะคะทุกคน ถ้าใครสนใจอยากคุยกับเขาติดต่อเขาได้ที่ call center เบอร์ 1615 หรือว่าเว็บไซต์ที่ออมขึ้นให้เลย วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนเดี๋ยว EP หน้า EP หน้าอ้อมจะพาไปดูโครงการราคาดีๆแบบนี้อีก วันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามดูกันนะคะอ้อมไปแล้ว